ฟลุคเดอะสตาร์โพสต์น้อยใจ ล่าสุดก็ได้ออกมาอัปเดตว่าได้คุยกับพี่มดดำแล้วครับ พี่มดบอกว่าช่วงเวลาเรื่องของผมกับคุณม้ามันต่างกัน ผมค่อนข้างเข้าใจและเห็นใจครับตอนนั้น พี่คงทำอะไรไม่ได้มาก พี่มดใจดีและ sensitive เสมอ ผมก็ขออภัยพี่มดดำที่ทำให้ลำบาก ดีใจที่พี่หาเบอร์ผมได้ ดีใจที่พี่โทรมาและไม่ fake ขอบคุณมากครับที่พี่แคร์น้อง เรียกได้ว่าประเด็นนี้ก็เกิดการวิจารณ์สนั่นเลยล่ะค่ะ หลายคนมองว่าพี่ม้ายังได้รับโอกาสในการออกมาพูด ออกมาขอความเห็นใจจากประชาชน แต่ดาราคนดังอีกหลายคนไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะพูด หรือขอโอกาสให้ตัวเองเลยด้วยซ้ำ